สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ท่านเคยคิดไหมว่าการเกิดมาในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะเราเจอผู้คนมากมายทั้งคนใกล้ตัวและคนไกลตัวนะฮะ คนใกล้ตัว คนในบ้านคนในครอบครัว นะจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน นะครับญาติมิตรนะแล้วก็คนที่ถัดห่างไปอีกนิดนึงเพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับในยุคสมัยนี้ แล้วคนไกลตัวออกไปนะครับอย่างเช่นผู้คนในสังคมนะหรือว่าผู้คนที่พบ เจอกับผมนะในสื่อสังคมออนไลน์ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็น นะถ้าเราเป็นคนที่ เป็นคนที่ช่างสังเกต ความเป็นไปของชีวิตและประสบการณ์ชีวิตนะครับเมื่อตั้งแต่เราจำความได้แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ตั้งแต่วัยอนุบาลประถมนะมัธยมต้นมัธยมปลายอุดมศึกษา มีชีวิตการทำงานนะที่เราเติบโตมากับคนรอบตัวเราตอนนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับทั้งคนใกล้ตัว คนใกล้ชิดนะพ่อแม่พี่น้อง นะครับญาติมิตรนะครับแล้วก็สหายต่างๆนะทั้ง ตั้งแต่เด็กเลยนะไปจนทั้งถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนนะแล้วก็ทั้งถึงเพื่อนร่วมโลกนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราบอกได้ก็คือว่าบางทีคนใกล้ตัว นะก็ไม่ได้มีความเป็นมิตรก็มี นะบางครอบครัวนะสังเกต บางครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยก็ไม่เป็นมิตรกันนะ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันตลอดเวลา คู่ครองก็ไม่ได้เป็นมิตรกันนะก็ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งตลอดเวลาไม่ได้มีความรักต่อกัน บางคนเป็นพี่น้องกันนะก็ทะเลาะเบาะแว้งนะครับขัดแย้งตลอดเวลา หรือญาติก็เหมือนกันนะเรียกว่าคนใกล้ตัวนะคนในครอบครัวเครือญาติเนี่ยเรียกว่าคนใกล้ตัว ก็ไม่ได้เป็นมิตรเสมอไป ไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรกันนะพูดง่ายๆนะพอไปถึงเพื่อนฝูงก็เหมือนกันเพื่อนฝูงบางคนก็มีทั้งเป็นมิตรจริงๆตามชื่อ บางทีก็เป็นศัตรูแม้ในชื่อว่าเป็นมิตรนะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็สามารถมองได้นะว่าเอ๊ะทำไม เกิดมาคนใกล้ชิดใกล้ตัว นะเป็นพ่อแม่พี่น้อง นะเป็นญาติมิตรเป็นลูกหลานเนี่ย แต่ทำไมถึงไม่ได้เป็นมิตรกันจริงๆ ถึงไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงบวก ของเรื่องของบุญกุศลกันจริงๆ แต่บางทีไปในเรื่องของบาปอกุศลซะมากกว่า ในทางตรงกันข้ามนะบางทีคนไกลตัวเรา นะอย่างเช่นคนที่เราพบเจอกันในสื่อออนไลน์ นะพบเจอกันอย่างในช่องอย่างเงี้ยนะหลายคนก็ติดตามช่องผมมาตั้งแต่เมื่อประมาณแปดปีที่แล้วแล้วแล้วก็ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยง เป็น เอฟ ซี จริงๆ บางท่านก็สมัครเป็นสมาชิกในช่องผมด้วยนะ เรียกว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอตัว จริงตัวเป็นๆผมเลยก็เป็นไปได้ แต่ความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ย นะมันส่งต่อมาหลายปีส่งต่อมานะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าเรา นะครับไม่ได้เกิดชาติเดียว จิตนะครับเป็นนักเดินทางมันไม่ได้เกิดชาติเดียว บางคนเนี่ยนะครับในอดีตชาติเนี่ย นะเคยเกิดมาเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อแม่ นะเป็นมิตรสหายนะกันมาก็มี แต่บางทีนะด้วยเหตุผล นะต่างๆนานานะครับก็ทำให้ ต้องเกิดไป ห่างไกลกัน นะเกิดมาในภพชาติปัจจุบันก็ไปห่างไกลกัน นะแต่ก็มีโอกาสนะที่จะมาพบเจอกันนะผ่านทางสื่อออนไลน์แบบนี้นะก็เป็นไปได้ เพราะว่าความรู้สึกที่เป็นบวกความรู้สึกที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ย นะมันทำให้เราสัมผัสได้นะอย่างผู้ที่ติดตามช่องผมอย่างเงี้ย นะผมก็สัมผัสได้ว่าหลายท่านนะก็เป็นเสมือนว่าเป็นคนที่อาจจะคุ้นเคยกันมานะตั้งแต่อดีตกาลนานพ้น นะจะเป็นคนที่เคยใกล้ตัวเราอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เป็นพี่เป็นน้องนะหรือว่าเป็นญาติมิตรนะเป็นสหายกันมาก่อน นะจึงมาติดตามกันนะครับในภพชาติปัจจุบัน แม้จะหลายคนอยู่ห่างไกลกันนะในพื้นที่ในประเทศไทยหรือห่างไกลกันถึงขนาดข้ามโลกก็มี นะแต่ว่าด้วยบุญด้วยกุศลนะก็นำมาพบเจอกันนะครับในสื่อออนไลน์ก็เป็นไปได้ ในขณะที่นะคนใกล้ตัวผมเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะตั้งแต่มัธยมหรือว่าในมหาวิทยาลัยหรือเพื่อนร่วมงานนะทั้งที่มีโอกาสเจอตัวเป็นๆ หรือคนใกล้ตัวนะครับอออยู่ในเครือญาติอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็ไม่ได้มีความสนิทสนมกัน เช่นนั้น หรือติดตามกันนะครับเหมือนกับผู้รับชมในช่องผมอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ เพราะผมเองก็เคยเจอนะคนใกล้ตัว นะคนที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในเครือญาติเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นลักษณะของฉันมิตรเท่าไหร่ก็มี นะมองกันเป็นลักษณะของศัตรูก็มี นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราบอกตัวเองได้เหมือนกันนะ นะว่าเนื่องจากว่าคนเราเกิดมามันไม่ได้เกิดชาติเดียวมันมีการเวียนว่ายตายเกิด บางทีเนี่ยนะศัตรู นะที่เคยเป็นศัตรูกันมาแต่อดีตก่อนน่ะก็มาเกิดใกล้ตัวเราก็เป็นไปได้ เกิดในครอบครัวเดียวกันเกิดเป็นพี่เป็นน้องเกิดเป็นเครือญาติ นะเกิดเป็นมิตรนะแต่สุดท้ายมันมีความเป็นศัตรูนะอยู่ในชื่อที่เรียกว่ามิตรก็มี นะไม่ว่าจะเป็นมิตรนะในสมัยเรียนหนังสือมิตรสมัยทำการงานก็เป็นไปได้ในขณะที่คนไกลตัวห่างออกไป นะซึ่งเราจะไม่เคยเจอตัวเป็นๆก็ได้นะ แต่มันมีความสัมพันธ์นะความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะจะเป็นความรู้สึกความปรารถนาดี นะความห่วงใย นะความต้องการช่วยเหลือสนับสนุนนะซึ่งมันเป็นความรู้สึกบวกที่มีต่อกัน ก็เป็นไปได้นะอย่างที่ผมรู้สึกกับหลายท่านนะแล้วก็รู้แล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็รู้สึกกับผม นะเพราะอะไรครับเพราะว่ามี บางท่านเนี่ยติดตามผมมาตลอดนะหลายปีแล้วก็บางท่านก็สมัครเป็นสมาชิกในช่องผมด้วยก็สนับสนุนช่องผมตลอดมานะถึงแม้ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆนะแต่ผมสัมผัสได้นะถึงความรู้สึกดีๆนะความรู้สึกนะต้องการช่วยเหลือสนับสนุน นะอุดหนุนช่องผมอย่างเงี้ยนะซึ่งนั่นก็แปลว่า มันเป็นความรู้สึกของกัลยาณมิตร นะความรู้สึกดีๆนะที่มีให้แก่กันถึงแม้ในชาติปัจจุบันนะ อาจจะห่างไกลกันนะในดินแดนประเทศไทยหรือห่างไกลกันนะถึงข้ามประเทศ นะก็ต้องเรียกว่านั่นคือความเป็นกัลยาณมิตรนะครับ ซึ่งก็คือผู้ที่เคยเวียนว่ายตายเกิดมานะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายแต่ไม่ใช่ศัตรูแน่นอน นะซึ่งต่างจากนะความรู้สึกที่เราไปเจอคนใกล้ตัว นะคนในเครือญาติก็ดีหรือมิตรสหายนะในสมัยเรียนหนังสือก็ดีทำการงานก็ดี ซึ่งบางทีมันกลับกลายเป็นความรู้สึก นะที่เป็นลบความรู้สึกที่เป็น ความไม่เป็นมิตร นะความรู้สึก ที่ ทำให้รู้สึกอึดอัด ไม่ได้สนับสนุนไม่ได้เกื้อกูลกัน ไม่ได้มุ่งมั่นมุ่งหวังปรารถนาดีต่อกัน นี่แหละครับ คือความอัศจรรย์ นะของจิต ของผู้ที่เดินทางท่องในสังสารวัฏนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเนี่ย นะก็จงคงรักษาไว้เพราะเป็นความรู้สึกของบุญกุศล นะอย่างเงี้ยควรคงรักษาไว้ตราบจนถึงนิพพาน แต่ความรู้สึกใดที่อึดอัด นะความรู้สึกใดที่รู้สึกเป็นลบ นะครับที่มันแย่เนี่ย นะเราต้องอย่าให้ความรู้สึกนั้นเนี่ย คงเอาไว้ ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกไม่ดีเป็นลบแย่ๆนะครับกับใครก็แล้วแต่ทั้งคนใกล้ตัวและไกลตัวเนี่ย นะพยายามนะครับฝึกสติ นะเจริญภาวนาจิตนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพยายามวางอุเบกขา นะถึงแม้คนนั้นจะไม่ดีกับเรา นะทำสิ่งลบกับเรานะทำอกุศลกับเรานะทำบาปกับเราเนี่ย ก็วางจิตเป็นอุเบกขา นะด้วยปัญญาว่าไม่ว่าสิ่งดีสิ่งร้ายเนี่ยนะครับนะมันก็เกิดขึ้นแล้วดับไปมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตัวเรามุ่งมั่นนะครับนะที่จะย่นย่อภพชาติเพื่อจะไปนิพพาน ส่วนบุคคลใดนะที่คิดร้ายคิดไม่ดีคิดลบคิดอกุศลกับเราก่อบาปกับเราเนี่ยเราจะไม่ผูกเวรภัยกับเขา แต่บุคคลใดที่ร่วมบุญกุศลกับเรานะสร้างความดีร่วมกับเรานะอยู่กับเราแล้วสนับสนุนเกื้อกูลกันในทางบุญกุศล นะเราก็คงรักษาบุคคลเหล่านั้นเอาไว้นะ จงช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่อไปนะตราบจนถึงนิพพาน อย่างนี้ผมทำช่องผมเนี่ยแหละครับนะเผยแผ่เป็นวิทยาทานธรรมทานให้กับเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลายรวมถึงผู้สนับสนุนช่องผมทุกท่านนะครับนะที่สมัครเป็นสมาชิกก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะช่วยในการเผยแผ่วิทยาทานธรรมทานให้ความรู้ทั้งในเรื่องของโลกและเรื่องของธรรมะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกุศลนะแก่เหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลายในช่องผมนะครับณที่นี้ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะพบเจอแต่ความสุขความเจริญ นะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะฝึกฝนปฏิบัติธรรม นะครับก็มีความเจริญก้าวหน้านะก็สมบูรณ์ทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติในที่สุดเพราะฉะนั้นใครที่เกื้อกูลกับเราในทางบวกในทางบุญกุศลเนี่ย ก็จงคบกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆในฉันกัลยาณมิตรนะครับ ตราบจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะที่ร่วมบุญกุศลกับผมกับผมทุกท่านนะ พบเจอความสุขสมหวังทุกประการนะครับก็เรียกว่า เอ่อเป็นกัลยาณมิตรกัน นะตั้งแต่วันนี้ตราบจนไปถึงนิพพานทีเดียวนะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการสื่อจากใจนะครับถึงเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ